แต่เสร็จแล้วมีปัญหา
ครับ
ผมก็เลยหันมาทำแบบจีน จับนี้ปุ๊บ
อ๋อเข้าง่ายกว่า ไม่ไม่ต้องพลิกลูก
ใช่ครับ
โอ้ลีลาอาจารย์หนูครับ ไม่ธรรมดาครับ
โหไม่ต้องคิดมากครับ ผมยิงมาเราร้อยลูกเป็นอย่างต่ำ ยิงเอเชียเนี่ยสามปีละ ก็คำนวณดูร้อยคูณสามร้อยหกสิบห้าคูณสาม ใช่ไหมครับ ในขณะที่คุณนิวเพิ่งจะเริ่มวันนี้ใช่ไหม ยังไม่ถึงหลักร้อยเลย มันต้องฝึก